เดี๋ยวตามมารับฟังครับ ถ้าคันนี้ไม่ดังไม่รู้จะคันไหนดังแล้ว <laughs> นะเดี๋ยวเราจะมาตามเสียงท่อครับ อันนี้เอาแค่แฝดสองพอ ไม่ต้องถึงสาม คำว่าสะเทือนแผ่นดินมาได้ยังไงเดี๋ยวมารับฟังครับแต่ไม่รู้ว่ารอบนี้จะออกหรือเปล่านะ สูตรท่อเขานี่ น่าจะเป็นลูกผสมครับจะมีเหล็กกับเลสนะ ชุดหน้าจากจากภาคไปนี่จะเป็นเลสครับ ส่วนออกจากภาคมาข้างหลังนี่จะเป็น เหล็ก เห็นแกบอกว่าวนน่าจะประมาณหกเมตรหรือเปล่า นะรับฟังครับพี่น้อง ออกไม่ออกงานนี้ อู้เซิบเซิบ ถ้าเกียร์หนึ่งนี่เจอหนืดไม่น่าจะ ผิดหวังครับ เดี๋ยวจะถึงแล้ว อู้ โทรศัพท์ผมนี่มัน มันจะเอาไหวไหมเนี่ย โอ้ โห มีดังกว่านี้ไหมพี่น้อง ในจังหวัดสุรินทร์ ไอ้โซลโพด ต่อกันด้วย หก เอช อี ครับ อยู่ ไปแล้วเปียพองทะลึม <laughs> มันไม่เด็ดนะแต่มันอยู่ นะเป็นเรื่องธรรมดาครับของการดันท้าย หรือว่าเสียตูด อ่ะบางมนสโล อันนี้แปดสามครับ สามจุดห้า โอ้ เอ้ หก เอช อี นี่มันไม่เหมือน เจ โอ นะ เดี๋ยวฟังน้ำเสียงเอาครับ โอ้ มันจะออกคนละแนวนะ มันจะบางๆกว่า ดูอีกไหมนะ ทนมันจะบางๆกว่าครับ แต่มันแสบอยู่ครับแต่ว่ามันจะบางๆกว่า <laughs> ถ้าเป็นลูกใหญ่นี่กระเดื่องหนักๆต้อง เจ โอ ครับ แต่ถ้าแหลมๆนี่ต้องเป็น หก เอช อี แล้วแต่สูตรด้วยครับพี่น้อง อ่ะอันนี้เปรียบเทียบน้ำเสียงกันเซิร์ฟๆนะพี่น้องสูตรข้างในผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามัน ระยะยาวของลำท่อนี่เหมือนกันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวตามมาดูอีกไม่รู้จะมีข้างในอีกสายเพรส